กุยช่ายทอดเจ้าอร่อยของชลบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ SP Family พรพรนะคะ นี่อยู่ตรงปากซอย ถนนสุรชัย อันนี้ก็คือใกล้ๆกับถนนสุขุมวิทตรงแยกห้างเฉลิมไทยนะคะ นี่ถนนเส้นนี้คือถนนสุรชัย ร้านก็จะอยู่ปากซอยเลยค่ะ นี่ขออนุญาตทางร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากกันค่ะ หน้าร้านก็ประมาณนี้นะคะ เป็นร้านเล็กๆ แต่อร่อยมากๆ ใครมาชลบุรีก็อย่าลืมนะคะ อย่าพลาด แล้วก็ขอถ่ายขั้นตอนการทำเลยค่ะ นี่การห่อกุ้ยช่ายนะคะระหว่างยืนรอก็ขอถ่ายคลิปมาเลย นี่เป้าหมายที่รอก็คืออยู่ในกระทะใบใหญ่ๆนี่ค่ะ กำลังทอดยังไม่สุกค่ะ นี่ก็คือราคานะคะ จำนวนชิ้นแล้วก็จำนวนราคานี่ค่ะ สุกแล้วในที่สุดเราก็จะได้กินแล้วค่ะ สั่งไปเรียบร้อยหนึ่งชุดหนึ่งร้อยบาท เราก็จะได้สิบห้าชิ้นค่ะ นี่นะคะ ก็ง่ายๆหนึ่งชิ้นเจ็ดบาท สามชิ้นยี่สิบ ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้ ดูใกล้ๆนี่ค่ะ ดูความน่ากิน มาชลบุรีไม่ควรพลาดนะคะ กุยช่ายเจ้านี้อร่อยจริงๆนี่ค่ะ นี้ที่เราได้มาถึงบ้านเรียบร้อย ก็จะมาพร้อมน้ำจิ้มแบบนี้ค่ะ สองถุงนี้ก็คือหนึ่งร้อยบาท ก็ได้มาทั้งหมดสิบห้าชิ้น นี่นะคะ เดี๋ยวเอาเทใส่ภาชนะดูกันนะคะ นี่จานไม่พอต้องเอาเป็นหม้ออย่างนี้ค่ะ เขาจะใส่กระดาษซับมันรองก้นถุงกระดาษมาให้ด้วยค่ะ มาแบบร้อนๆเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ร้อนมากๆ <laughs> ร้อนมือค่ะ เดี๋ยวจะแกะข้างในให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้คือร้อนมือ ดูความกรอบค่ะ ฟังเสียง มาฟังเสียงความกรอบกัน นี่ข้างใน นี่คือกุยช่ายที่แสนอร่อยค่ะ คู่กับน้ำจิ้มอย่างนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ